สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้เราอยู่ที่สวนกระเทียมครับ ตอนนี้ใส่ปุ๋ยหมักครับ คนอีสานจากหนองคาย ชื่อว่าพาบุสังว่าเข็มมาครับ คนนี้ตัดหญ้าครับ คนนี้โรตารี่อยู่ครับ